สวยใส ตามภาพครับพระองค์นี้ เป็น พระสยามที่สวยครบเครื่องสำหรับกระไหลทอง หายากนะครับแบบนี้ นี่ครับน้ำพุชัดๆจัดๆเลย สนใจ ทักมาขอ ภาพเพิ่มเติมได้ภาพนิ่งได้ภาพวิดีโอได้นะครับพระองค์นี้ มีภาพสตูให้ด้วยนะครับพระองค์นี้ สวยงามครับ รอยตัดชัดเจน น้ำพุก็ชัดเจนหางเลข5ก็ชัดเจน จุดจ่ายตังครบครับองค์นี้ จุดจ่ายตังตามสไตล์ของผมนี่ครบเลย น่าใช้ครับ น่าเลี่ยมทองใช้ครับองค์นี้ นานๆจะได้เจอ สำหรับกระไหลทองนี้ของผมมีหลายองค์นะครับตอนนี้ผมเก็บไว้หลายองค์ ส่วนที่ บางองค์ก็แบ่งจำหน่ายบ้างอะไรบ้าง มีให้เช่าบูชา สำหรับท่านใดที่สายมูอย่างไทย อยากจะมีเทวดาสักองค์หนึ่ง มีติดตัวไว้ คอยปกป้องคุ้มครองภัย ผมแนะนำเลยครับองค์นี้เหมาะครับ ผมใช้พระ ที่เป็นกระไหลทองยังไม่สวยเท่าองค์นี้เลยนะครับ แต่ผม ชอบก็คือ ที่ว่าได้ เลี่ยมวินเทจ เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกับที่ผมใช้กระไหลทอง นี่ครับ ยังไม่สวยเท่านี้เลยนะครับองค์นี้สวยกว่าเทียบเนี่ยเห็นชัดเลยแต่ที่ผมใช้คือเลี่ยมวินเทจแค่นั้นเอง เนี่ยครับ สวยกว่าที่ผมใช้แล้วกันนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นองค์ที่ผมใช้เป็นเลี่ยมวินเทจมา กระไหลทองเหมือนกันเช่นกันแล้วก็มีให้ เช่าบูชาอีก หลายเหรียญพอสมควรน่าจะประมาณ 2-3 เหรียญมั้งครับที่ให้เช่าบูชา นี่ครับ3เหรียญ องค์นี้ก็สวยครับ องค์นี้ก็สวย นี่ครับ กระไหลทอง ส่วนองค์นี้ผมก็ไว้ใช้เองอันนี้ผมก็ แบ่งให้เช่าบูชาได้ครับ สำหรับองค์นี้ เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปนิ่งไว้สำหรับองค์นี้แล้วก็ องค์นี้ก็จะถ่ายรูปนิ่งไว้แล้วก็ จะซีลเหมือนแบบนี้แหละครับ ซีลเก็บไว้ สำหรับกระไหลทองนะครับ ทักทายได้นะครับ สำหรับพระสยามเทวาธิราชวัดป่ามาไฟ เหรียญเล็กก็มีนะครับ เหรียญเล็กกระไหลทอง ความแตกต่างหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าความเล็กใหญ่ สำหรับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ขนาดไหนนี่ประมาณนี้ครับ ผมเทียบให้ดูเทียบให้ชม สำหรับเหรียญเล็กก็มีนะครับ สวยครับสององค์นี้ แล้วก็มี ทองแดงอยู่บ้าง แล้วก็ มีกระไหลเงิน นี่ครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่กระไหลเงิน สวยๆเป็นไปได้ยกคู่ไปเลยครับ คุ้มครับ มีกระไหลเงินกระไหลทอง สวยๆเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแค่ มาอัปเดตให้ดูว่าเหรียญกระไหลทองนี้สวย สวยจริงสวยจัดครับ แบบนี้ จ๋าๆเลยครับ ของจ๋าๆแบบนี้หายากครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ